ซื้อมังงะจากร้านหนังสือรายใหญ่ หรือว่าซื้อมังงะกับร้านหนังสือธุรกิจรายย่อย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับว่าแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ผมโฟกัสจาก Fuukana-TV นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการซื้อหนังสือการ์ตูนจากร้านค้ารายใหญ่ หรือว่าเป็นร้านที่เป็นธุรกิจรายย่อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของข้อดีข้อเสียที่มันต่างกันนะครับ โดยที่ผมจะขอแบบจับรายละเอียดที่มันเป็นข้อๆมาแล้วกันนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้เจอมาว่าในร้านธุรกิจทั้ง2แบบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง และเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของร้านออนไลน์กันด้วยนะครับว่าตรงนี้มันมาแทนที่การซื้อหนังสือจากหนังสือรายใหญ่หรือว่าหนังสือรายย่อยในรูปแบบยังไงบ้างนะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อมังงะจากร้านรายย่อยกันก่อนละกันนะครับ เพราะว่าร้านรายย่อยต่างๆเนี่ยมันเป็นร้านที่เกิดมาก่อนที่ร้านหนังสือรายใหญ่บางที่เนี่ยมันจะมีเอาหนังสือการ์ตูนเข้ามาอีก เพราะว่าร้านหนังสือที่มันเป็นรายย่อยหรือร้านหนังสือเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วบางทีมันก็เป็นร้านการ์ตูนที่มันเป็นร้านการ์ตูนเป็นหลักเนาะ มันก็จะมีเรื่องของการที่มันขายการ์ตูนได้แบบถ้ามันเป็นยิ่งเป็นร้านที่มันมีความใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีตัวหนังสือให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะกว่าด้วยนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยการซื้อหนังสือกับร้านรายย่อยอย่างนี้เนี่ยร้านแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขอในการใช้บริการในรูปแบบต่างๆได้ อาจจะเป็นเรื่องของการ pre-order หนังสือหรือว่าการจองหนังสือกับทางร้านนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าการซื้อหรือว่าการเลือกซื้อหนังสือเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมี option ที่เยอะกว่าร้านบางร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีความชิลๆหรือสบายๆหน่อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกตัวหนังสือกับทางร้านได้นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยหนังสือเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตำหนิอะไรยิบย่อยที่หลายๆคนเนี่ยจะพูดถึงหรือว่าอาจจะมีความซีเรียสกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มองแบบพวกสันหนังสือตรงไม่ตรงอะไรอย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้เองจากทางหน้าร้านเลยนะครับ ถ้าเป็นร้านหนังสือรายย่อย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีสต็อกพวกหนังสือพวกนี้เยอะเราก็สามารถที่จะขอเขาเพื่อที่จะเลือกหนังสือในรูปแบบที่เราชอบได้เลย ทั้งนี้นี่ยังไม่รวมไปถึงบริการรูปแบบอื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับร้านค้ายาวนานหรือว่าเราซื้อเป็นประจำเนี่ยเราก็จะมีการที่สามารถที่จะขอเขาเพื่อที่จะซื้อหนังสือในรูปแบบที่อาจจะแยกเล่มบ้างได้นะครับ ในรูปแบบที่สมมุติว่าเราไปซื้อหนังสือบางเรื่องที่มันออกมาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันยังออกตามมาอีกเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะขอเขาเพื่อที่จะขอสั่งเล่มที่มันเหลือหรือว่าที่มันยังขาดอยู่เนี่ยเก็บให้มันครบเซตได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการแบบเป็นพิเศษสำหรับในบางร้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการสนับสนุนหรืออุดหนุนร้านพวกนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างในร้านที่เป็นร้านใหญ่ๆหรือบางร้านที่เราอาจจะยังไม่ได้มี connection ในรูปแบบที่ยาวนานมากพอเนี่ยเราอาจจะต้องรอซื้อที่เป็นแบบเต็มชุดนะครับ หรือว่าเขาอาจจะมีขายสำหรับคนทั่วไปแบบที่เป็นครบชุดอย่างเดียวนะครับ ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะ ลืมซื้อหรือว่าเราอาจจะเข้ามาในวงการไม่ทันทำให้แบบว่าบางทีเราอาจจะซื้อเผื่อไว้ก่อนแล้วว่าตัวเล่มเราอาจจะยังไม่ครบเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อแบบครบเซตในรูปแบบที่อาจจะเป็นแบบแยกเล่มได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการซื้อหนังสือในตามร้านย่อยรายย่อยเล็กๆเนี่ยผมขอพูดถึงอย่างเรื่องกิแกนที่ออกมาล่าสุดนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยปกติแล้วเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ QC อะไรมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเล่มล่าสุดเนี่ยอย่างเล่ม6เนี่ยคือกว่าจะได้เล่มที่เป็นสันไม่เบี้ยวมากเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนานนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องไปเลือกซื้อกับทางร้านที่เป็นร้านประจำที่ผมไปซื้อที่เป็นร้านรายย่อยเนี่ยแหละเพราะว่าเขาก็มีให้เลือกแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าทางร้านเนี่ยเขามีความอัธยาศัยดีแล้วก็มีความที่แบบว่าเราไม่ต้องไปเกรงใจอะไรเขาเยอะนะครับอันนี้เขาพูดกับผมตรงๆเลยนะครับทำให้ผมสามารถที่จะเลือกเล่มในรูปแบบที่ผมพอใจออกมาได้ก็คือเป็นเล่มที่แบบมีสันที่ค่อนข้างที่จะโอเคอันนี้เนี่ยก็จะเป็น benefit หรือว่าเป็นข้อดีของการซื้อจากร้านที่เป็นร้านประจำในรูปแบบที่เป็นรายย่อยนะครับคือเราก็จะมีความที่เราสามารถที่จะขอใช้บริการที่บางทีร้านหนังสือทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะให้เราได้ถ้าพูดถึงตำหนิของหนังสือเนี่ยยังไม่รวมไปถึงของการที่ว่าถ้าสมมติว่าหนังสือของเราเนี่ยเราซื้อไปแล้วมันมีตำหนิใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราอ่านไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันเจอตำหนิหรือว่าเรายังไม่ได้แกะอ่านเนี่ยแล้วเราขอไปเปลี่ยนกับทางร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าร้านเขาโอเคเนี่ยหรือว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับร้านเราซื้อประจำเนี่ยยังไงเราก็เปลี่ยนกับตัวของร้านได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนกับตัวของทางของสำนักพิมพ์บางทีเนี่ยเรื่องยิบยิบย่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะไปคุยกับทางของสำนักพิมพ์เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการติดต่อที่ค่อนข้างที่จะนานเนี่ยเราก็เอาไปให้กับทางร้านแล้วก็ให้ทางร้านเขาตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าเขาจะอยากที่จะให้เราเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าบางทีเราอาจจะซื้อของมาเกินโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อมาแบบว่าเก็บหลายชุดอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปคุยกับทางร้านได้อันนี้ก็เป็นแล้วแต่กรณีของแต่ละร้านไปนะครับว่าเขาจะมีบริการพิเศษตรงนี้หรือไม่ถ้าเกิดว่ามันเป็นร้านการ์ตูนมันก็ต้องเป็นร้านหนังสือที่มันเกี่ยวกับร้านการ์ตูนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เกี่ยวกับร้านการ์ตูนเนี่ยมันจะต้องมีตัวของพวกร้านหรือว่าหนังสือเนี่ยที่มันมีเรื่องที่มากกว่าหรืออาจจะมีรูปเล่มบางตัวที่บางทีเราอาจจะหาไม่เจอตามร้านทั่วไปหรือว่าร้านหนังสือชั้นนำรายใหญ่บางร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เอามาลงได้แบบครบอันนี้ก็จะเป็นข้อดีว่าเราสามารถที่จะเลือกหนังสือหรือว่าตัวเล่มที่อาจจะมีตั้งแต่ต้นไปจนถึงจนจบเลยก็ได้หรือว่าอาจจะมีตั้งแต่เล่มล่าสุดไปจนถึงเล่มแรกๆที่เขาผลิตออกมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของการที่จะซื้อหนังสือกับร้านในรูปแบบรายย่อยเพราะว่าการที่เป็นร้านการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะได้เก็บพวกหนังสือพวกนี้มาเยอะกว่าหน้าร้านทั่วไปนะครับโดยที่ร้านรายใหญ่ทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการที่วนหนังสือหรือว่ามีการวนสินค้าเอาเข้าเอาออกอาจจะเร็วกว่าทางตัวของร้านค้ารายย่อยซึ่งเขาเป็นหน้าร้านการ์ตูนนะเนาะเขาก็อาจจะมีการที่ มีตัวสินค้าเก็บสะสม หรือว่ามีตัวสินค้าเนี่ยรอไว้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อมากกว่าในรูปแบบที่เป็นหน้าร้านที่อาจจะมีการหมุนสินค้าได้เร็วกว่า โดยที่ความว่าร้านหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันจะต้องมีหนังสือการ์ตูนที่มากกว่าโดยทั่วไปนะครับทำให้ในร้านบางร้านเนี่ยบางทีก็อาจจะมีเล่มบางเล่มที่อาจจะยังขาด หรือว่าอาจจะมีการขาดตลาดไปตามร้านหนังสือทั่วไปแล้ว แต่ว่ามันจะยังมีอยู่ตามร้านหนังสือแบบรายย่อยอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมไปได้มาจากร้านร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านรายย่อย ซึ่งก็คือ นินจาคาถาในเล่มที่ 72 หรือว่าเป็นเล่มจบนะครับ ก็ถือว่าการซื้อหนังสือในตามรายย่อยเนี่ยมันก็ยังมีความสนุกหรือว่ามีความที่น่าตื่นเต้นอยู่นะครับ ก็คือว่าคุณสามารถที่จะไปหาตามร้านทั่วไปบางทีคุณไปเจอของดีหรือว่าคุณไปเจอของที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังตามหาอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงมากกว่าราคาปก เพราะว่าร้านพวกนี้เนี่ยเขาก็ต้องทำตามในรูปแบบกฎของเขาคือต้องขายในรูปแบบที่เป็นราคาปก และบางทีก็อาจจะมีการลดราคาหนังสือด้วยก็ได้ นอกจากนั้นเนี่ยในร้านมังงะบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีการที่สั่งหนังสือแบบ pre-order ที่เป็น limited edition มาได้ โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องวางมัดจำเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าร้านเขาเนี่ยเขามีการที่สั่งมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปหาเป็นพวกเล่มพิเศษได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ก็จะเป็นเล่มของบริษัทรุ่นรักหนุ่มหิมะนะครับที่เป็นเซตพิเศษล่าสุดนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ตามร้านรายย่อยนะครับ ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยตามร้านรายใหญ่เขาอาจจะไม่ได้สั่งมา แล้วท้ายที่สุดเลยนะครับของร้านที่เป็นรายย่อยทั่วไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยซื้อกับทางร้านเขาประจำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับตัวร้านนะครับ เพราะว่าการที่เราได้ไปซื้อประจำเนี่ยเราจะเหมือนได้มีเพื่อนที่ไว้คุยด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะได้รู้ที่เขาเนี่ยจะต้องมาทำร้านเนี่ยเขามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปพูดคุยกับเขาว่าในหนังสือที่จะออกใหม่มีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เราก็จะได้เหมือนมีเพื่อนไปพูดคุยในยามแบบว่านานๆทีด้วยนะครับ ว่าสถานการณ์ของการซื้อหนังสือทีเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเราก็จะได้สิทธิพิเศษอื่นๆไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อร้านตามร้านรายย่อยพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ผมรู้สึกว่าผมอุ่นใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไปซื้อจากทางหน้าร้านที่เป็นร้านรายย่อยที่เป็นแบบธุรกิจเล็กๆ ซึ่งมันก็จะได้ทั้งความที่แบบว่าสนุกด้วยนะครับในการหาหนังสือ มันมีหนังสือที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากกว่าตามห้างร้านทั่วไป สามารถที่จะได้พูดคุยกับทางตัวของเจ้าของร้านด้วยนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเขาได้เจอประสบพบเจออะไรบ้างนะครับ เพราะว่าการขายหนังสือในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องร้านหนังสือที่เป็นแบบรายใหญ่มั่งอันนี้จะพูดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะว่าร้านหนังสือในรายใหญ่เนี่ยจริงๆในหลายๆร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็มีข้อดีที่ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับในหลายแบบเพราะว่าการซื้อหนังสือในรูปแบบร้านรายใหญ่เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของความที่ปริมาณในการซื้อเยอะนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะทำกำไรได้แบบสูงสุดเนาะในร้านบางร้านเนี่ยบางทีเขาก็จะมีการหุ้นส่วนกับทางของสำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์หรือว่าเขาอาจจะมีหุ้นส่วนกับบริษัทต่างๆที่อาจจะถือลิขสิทธิ์ของหนังสือบางเล่มอยู่หรืออาจจะเป็นบางค่ายอยู่นะครับในบางค่ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีหนังสือที่มีไปลงวางชั้นในร้านบางร้านค่อนข้างที่จะเยอะกว่าโดยสำหรับทางสยามเนี่ยก็จะมีร้านของ bookfriend หรือว่าร้าน yaakz shop นะครับที่เขาเปลี่ยนชื่อมาเนี่ยเขาก็จะมีพวกหนังสือออกใหม่ของเขาที่ออกก่อนชาวบ้านเขาประมาณ1สัปดาห์นะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของความที่ว่าได้อ่านหนังสือก่อนได้ลงหนังสือก่อนหรือว่านอกไปจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเป็นของแถมพิเศษต่างๆของทางค่ายเขาอีกที่ว่ามีเฉพาะกับทางหน้าร้านของเขาอันนี้มันก็จะมีข้อดีในรูปแบบหนึ่งนะครับที่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ของพิเศษอะไรจากทางของสำนักพิมพ์เขาเนี่ยก็อาจจะต้องไปซื้อทางหน้าร้านเขาเองในหน้าร้านแบบทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีบริการหรือว่ามีของแถมพิเศษตรงนี้นายอินเนี่ยเขาก็จะเด่นเรื่องว่าเขาจะมีหนังสือของ Phoenix เนี่ยเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเขามีการ co หรือว่าพวกเรื่องของหุ้นส่วนอะไรกับทางของ Phoenix เนี่ยมันก็คือหนึ่งในค่ายของอมรินทร์นะครับหรือว่าเป็นค่ายที่มาจากทางของสำนักพิมพ์เขาเองอะไรประมาณนี้นะครับทำให้หนังสือของเขาเนี่ยก็จะไปลงอยู่ที่นั่นเยอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจากที่ผมได้ลองไปดูมานะครับแล้วก็ลองหามาเนี่ยบางเล่มเนี่ยมันก็จะไม่ได้ว่ามีอยู่ครบอยู่เหมือนกันนะแต่อันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการสั่งหนังสือในแต่ละสาขาของทางร้านมากกว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องไปลองศึกษากันดูหรือว่าไปเดินดูบ่อยๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยบางเล่มที่มันขาดเนี่ยมันก็ขาดอยู่ตลอดเลยบางทีมันก็ไม่ได้มีเหมือนกันนะครับบางทีเราก็ต้องซื้อเล่มที่ขาดจากทางนายอินที่อาจจะเป็นทางร้านของออนไลน์แทนอะไรประมาณนี้อยู่ที่การที่เราไปดูจากทางหน้าร้านบ่อยๆด้วยนะครับเราก็จะเริ่มเห็น pattern ของการสั่งหนังสือหรือว่ามีสินค้าในตัวของสต็อกของเขาว่ามันมีหนังสือในแบบที่เราต้องการหรือไม่สำหรับเรื่องของส่วนลดหรือราคาเนี่ยแน่นอนครับว่าทางร้านของห้างร้านใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องแบบว่าเน้นจะให้เราซื้อเยอะอยู่แล้วนะครับในช่วงโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยอย่างช่วงงานหนังสือเนี่ยเขาก็จะให้เราแบบซื้อเยอะๆแล้วก็แบบลดในรูปแบบที่เรียกว่าเป็น 10-20% บางทีอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็นแบบประมาณว่าถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบซื้อหนังสือที่เป็นแบบว่าไม่ได้ต้องการของแถมอะไรเยอะแล้วก็แบบอยากได้เป็นหนังสือแบบเป็นกองๆไว้เป็นกองดองเหมือนเป็นแบบว่าช่วงการตลาดในช่วงนี้เขาก็จะยอมรับกันเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อหนังสือมาเพื่อดองไว้แล้วก็เหมือนมาสะสมมากกว่าอ่านนะครับเรื่องของ mindset ตรงนี้เนี่ยมันได้เปรียบมากกับทางของพวกห้างร้านใหญ่ๆนะครับทำให้เขาสามารถที่จะกล้าจัดโปรโมชั่นพวกนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่อยากที่จะซื้อหนังสือในรูปแบบที่ปริมาณเยอะๆ ตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกของแต่ละคน แล้วก็เรื่องของเงินในกระเป๋าของแต่ละคนด้วยว่าต้องการที่จะลงกับเงินตรงนี้กับหนังสือมากน้อยแค่ไหน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของลูกค้ากับร้านเนี่ย อันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันก็เป็นเฉพาะของบางค่าย หรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะของพนักงานบางเจ้านะครับ เพราะว่า คืออย่าลืมกันว่ามันเป็นหน้าร้านหรือเป็นห้างร้านใหญ่นะครับ ตัวของพนักงานเนี่ยเขาอาจจะมีการที่สับเปลี่ยนกันอยู่แบบเป็นปีต่อปีบางทีอาจจะน้อยกว่านั้นอาจจะเป็น 6 เดือนหรือว่าครึ่งปีอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ อย่างในบางร้านเนี่ยที่ผมเคยแบบว่าบางทีอาจจะซื้อหนังสือกับทางร้าน ตัวพนักงานเนี่ยเขาอาจจะจำเราได้ครับ แล้วเขาก็อาจจะแนะนำสินค้าบางตัวที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้เอาสินค้านั้นเอาออกมาจากสต็อกอะไรประมาณนี้เขาก็สามารถที่จะขายให้เราได้หรือเขาก็แนะนำอะไรให้เราได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของระหว่างลูกจ้างกับบริษัทนะครับ มันจะไม่เหมือนกับทางของร้านที่เป็นร้านในรายย่อย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะถูกบริหารโดยตัวของเจ้าของร้านเองนะครับ ตรงนั้นเนี่ยการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของเจ้าของร้านนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของระดับบนๆหรือว่าทางของบริษัทเองนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของทางร้านกับตัวของลูกค้าซึ่งอาจจะเป็นเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ยั่งยืนมากนะครับ ถ้าเกิดว่าร้านนั้นนะมันมีพนักงานที่อาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอดเวลา หรือว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปซื้อบ่อยๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะลืม หรือว่าเขาก็อยู่ในหมวดที่เป็นแบบระหว่างลูกค้ากับพนักงานในรูปแบบปกตินะครับ เขาก็ต้องมีการที่บริการลูกค้าที่เท่าๆกันนะครับ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับ มันก็เป็นความแฟร์ของเขา แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เป็นความที่มีบริการที่นอกเหนือมากกว่าคนอื่นแล้วเนี่ย หรือว่าอาจจะมีความพิเศษ ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้าที่เป็นประจำแล้วเนี่ย ในแต่ละร้านเนี่ยเราได้ไปใช้บริการมานานซะจนเรามีความสัมพันธ์กับทางของอาจจะเป็นทางสาขานั้นในรูปแบบที่ดีมากขนาดไหนนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะต้องไปดูกันเองนะครับว่าเราเนี่ยเลือกซื้อหรือว่าเราสะดวกที่จะซื้อทางไหนมากกว่ากัน ถ้าคุณยังมีปัญหาในการที่เข้าถึงหนังสือได้ค่อนข้างยากอยู่นะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับว่ายังมีรูปแบบร้านอีกรูปแบบหนึ่งที่รวมเอาร้านค้ารายย่อยกับช่องทางทางออนไลน์เข้ามาผสมกันนะครับ ก็คือการซื้อหนังสือกับร้านในรูปแบบออนไลน์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้ผมแค่มาพูดถึงตัวของร้านออนไลน์ที่เป็นหน้าร้านรายย่อยเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับสำหรับร้านออนไลน์แล้วเนี่ยมันความสัมพันธ์ในแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีการวางตัวอะไรที่ไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องของประเภทในการซื้อหนังสือหรือว่าการสั่งหนังสือกับทางของในร้านต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความต่างกัน แต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยผมมองว่าข้อดีของการซื้อหนังสือออนไลน์เลยนะ อย่างแรกเลยก็คือเห็นกันอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อของเองนะครับ แล้วอย่างที่2นี่ก็คือว่าในบางร้านเนี่ยเขามีบริการที่เราสามารถที่จะดองของหรือว่าเก็บของที่เป็นหนังสือของเราเนี่ยไว้ได้นะครับ โดยที่เราก็ซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราพอใจตอนไหนเราอยากจะให้เขาส่งมาตอนไหนก็ค่อยบอกเขาได้นะครับ ว่าเราอยากจะเอามาอ่านแล้วหรือเราอยากจะเอามาเก็บแล้วอะไรประมาณนี้ อย่างที่3เนี่ยอันนี้จะเป็นข้อที่ผมเคยพูดถึงไปในเรื่องของร้านรายย่อยนะครับ ก็คือว่าหนังสือเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเป็นในร้านที่เขาอาจจะมีความซีเรียสหรือว่ามีความประณีตกับทางของลูกค้าเขาเองเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกหรือว่าคัดคุณภาพของหนังสือให้กับทางของลูกค้าได้ด้วยนะครับ นอกจากการคัดเลือกหนังสือให้แล้วเนี่ยร้านค้าเหล่านี้ทางออนไลน์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการบริการที่อยู่ในทางออนไลน์หลักๆแล้วเนี่ยแต่บางทีแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีเป็นหน้าร้านบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างในหลายๆร้านที่ผมได้เห็นมาล่าสุดเนี่ยก็จะมี เป็นหน้าร้านที่เขาเพิ่งเปิดกันมาแบบไม่นานเนี่ยไม่ถึงปีหรือบางทีอาจจะไม่ถึงเดือนก็มีนะครับที่เริ่มมีการที่เป็นร้านค้ารายย่อยที่มาจากออนไลน์มาก่อนแล้วเขาก็กลับมาที่จะมาทำเป็นแบบหน้าร้านในรูปแบบปกตินะครับอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าก็ถือว่ามีเพิ่มมาอยู่ประมาณหนึ่งแล้วแน่นอนครับว่าร้านค้ารายย่อยในรูปแบบนี้ถึงแม้ว่าจะขึ้นออนไลน์เนี่ยก็เหมือนเป็นร้านค้ารายย่อยอีกร้านหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญกับธุรกิจของมังงะในรูปแบบโดยรวมค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าร้านเหล่านี้มีเรื่องของ connection ของนักอ่านหรือว่าคนที่ซื้อหนังสือเพื่อสะสมเนี่ยจะมี connection ที่ค่อนข้างจะเยอะมากกว่าตัวของห้างร้านใหญ่ๆที่ ขึ้นความสัมพันธ์เนี่ยมันจะอยู่กับเรื่องของการที่ตัวของสมาชิกของการที่เอาไปได้ส่วนลดหรือว่าเน้นเรื่องของการซื้อหนังสือแบบปริมาณจำนวนมากมากกว่าการที่มีบริการที่เป็นบริการเล็กๆในรูปแบบยิบย่อยอย่างอื่นเช่นการซื้อเล่มพิเศษการสั่งหนังสือพิเศษหรือว่าการ pre-order หนังสือการเก็บหนังสือให้อะไรประมาณนี้ซึ่งตัวของห้างร้านใหญ่เนี่ยเขาทำให้ไม่ได้อยู่แล้วสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างร้านออนไลน์ในรูปแบบย่อยแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแล้วแต่ของทางร้านด้วยนะครับว่าเขาเลือกที่จะวางตัวเองเป็นแค่ตัวที่เป็นผู้จำหน่ายหนังสือเฉยๆหรือว่าเขาอาจจะวางตัวที่เป็นว่าเป็นเจ้าของร้านที่อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกับทางของลูกค้าหรือว่ามีบริการอะไรต่างๆให้กับลูกค้าซึ่งเป็นบริการพิเศษต่างๆบางร้านเขาก็เลือกวางตัวเป็นเหมือนกับร้านค้าใหญ่ๆก็คือว่าเราก็สั่งหนังสือไปตามที่เขามี list มาให้นะครับแล้วเขาก็ส่งให้ตามปกติมันก็จะเป็นในรูปแบบที่เขาสะดวกแล้วก็ตัวลูกค้าเนี่ยจะสะดวกหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่ของลูกค้านะครับหรือว่าบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีการวางตัวที่มีความสัมพันธ์หรือว่ามีการพูดคุยกับลูกค้าเหมือนกับร้านรายย่อยร้านอื่นๆหรือว่าเป็นร้านรายย่อยที่มีหน้าร้านซื้อประจำหรือว่าซื้อบ่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะมีคิวในการที่รับหนังสือมาก่อนคนอื่นๆที่อาจจะเป็นลูกค้าใหม่ๆนะครับแล้วก็ยังไม่รวมไปถึงเรื่องของบริการที่มันนอกเหนือมากกว่านั้นอย่างเรื่องของการผ่อนหรือว่าการเก็บหนังสือไว้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับเรื่องของการผ่อนนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ อาจจะไม่ได้มีคนทำค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะสำหรับเรื่องของการผ่อนเนี่ยการที่บางทีเราอาจจะลำบากในช่วงนั้นจริงๆเราถึงจะขอใช้บริการตรงนี้จากทางร้านมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะไปตัดสินกับท่านที่กำลังชมอยู่ได้นะครับว่าบริการตรงนี้มันดีหรือไม่ดีสำหรับท่านหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมันมีบริการตรงนี้มาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบ่งเบาภาระในการใช้หรือว่าการหมุนเงินของท่านได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นบริการจากทางร้านของรายย่อยที่อาจจะไม่ได้มีกับทางร้านค้ารายใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจะไปผ่อนกับทางร้านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้บัตรอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะผ่อนกับร้านรายใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ต้องมีบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตอะไรให้มันเป็นแบบเป็นรูปธรรมแล้วก็ถูกตามกฎหมายแบบชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องลองไปเลือกกันดูนะครับว่าร้านทั้ง3ประเภทเนี่ยใหญ่ๆนะครับทั้งร้านรายย่อยร้านรายใหญ่ที่เป็นร้านหนังสือชั้นนำหรือว่าเป็นร้านรายย่อยที่เป็นร้านออนไลน์เนี่ยคุณชอบแบบไหนกันนะครับหรือว่าคุณจะไปซื้อแบบทาง ร้านแบบพวกแอปช้อปปิ้งที่ว่าไปอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆ อันนั้นมันก็จะมีข้อดีของมันครับสำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็จะมีหน้าร้านที่ไปอยู่บนแพลตฟอร์มนั้น มันก็จะมีเป็นข้อดีอะไรของมันที่มีเยอะอยู่นะครับทั้งเรื่องของคูปองเรื่องของการที่ได้โปรโมชั่นอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงนั้นอยู่ค่อนข้างเยอะๆนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่ลงไปลึกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปลึกเนี่ยมันจะเหมือนไปการสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยไปใช้ในตัวของแพลตฟอร์มตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวกลางในการซื้อหนังสือเสียมากกว่านะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมไม่อยากที่จะลงลึกไปถึงตรงนั้นมาก เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการสนับสนุนตัวแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณอยากสนับสนุนทางไหน คุณมองถึงเรื่องของความสะดวกของคุณไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ของที่มันเฉพาะเจาะจงมากบางที คุณอาจจะต้องยอมทำใจที่จะไปซื้อกับทางแพลตฟอร์มอื่นๆ หรือว่าจากทางช่องทางอื่นๆ ในการซื้อหนังสือนะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะคุณจะต้องไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ผมอยากจะทราบเหมือนกันนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยปกติแล้วซื้อหนังสือจากทางใดเป็นทางที่เป็นอันดับ1นะครับ หรือว่ามีทางที่เป็นอันดับ2อันดับ3มีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากแชร์อะไรมาก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็มีการโต้ตอบอะไรกันนะครับ ก็อยากให้พูดคุยกันให้แบบเยอะๆนะครับ จะได้แบบว่ามาแบ่งปันประสบการณ์ด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมโฟกัสจาก Fuukana-TV ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมานะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันค่อนข้างเยอะๆเหมือนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ